ขอโทษขอโทษนักแสดงหน้าใหม่นะคะเออ
ขอโทษขอโทษด้วยนะฮะ อ่า
วิ่งมองวิ่งมองกระสับใจ
<laughs> โอเค
ร่วมกันแล้ว
ถึงไหนนะครับ
อ่า เพราะเหมือนแบบว่าช่วงก่อนหน้านี้
ใช่ คือจริงๆ ถ้าไม่ได้ถ่ายรายการเนี่ย ก็ไม่ได้เจอกันเลย <laughs> ก็แทบไม่ได้เจอกันเลยครับ ก็คือแทบจะแบบว่าพอทำงานถึงจะได้เจอกันอะไรเงี้ย แล้วก็คือจริงๆผมว่าเราสนุกกันมากเนาะตอนถ่ายรายการ เพราะว่าเราสองคนเป็นคนแบบชอบทำ activity กันอยู่แล้ว ชอบทำกิจกรรมอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ เหมือนรายการเราก็ หาเวลาเหมือนเป็นเวลาว่างด้วยแล้วก็ได้ทำงานด้วยอะไรเงี้ย ใช่
คิวมันยากนะยากยากนะคะเพราะว่าจะถ่ายซีรีส์พี่วินก็บินไง
อืม ถ้าผมส่วนใหญ่จะเป็นผมว่างแล้วเขาไม่ว่างเขาว่างผมไม่ว่างซะเป็นส่วนใหญ่ทุกวันนี้เนี่ยผมยังต้องถาม
เออ
ถามพี่อีทเลยว่าเฮวินอยู่ไทยหรือเปล่า
เออ เออเออเออ คือไม่รู้เลยว่าตอนนี้พี่อยู่แบบประเทศอะไร
ไม่รู้เลย
ใช่
บินบ่อยมาก
เออ
เช็คคิวผ่านพี่ละ
เออ
ใช่ใช่
อ่ะน้องมิกเป็นไงบ้างได้ทำงานกับพี่วินสนุกไหม
โอ้เป็นเกียรติมากนะ เป็นเกียรติเลยเหรอ
เกลียดมาก
อ๋อ
เป็นเกียรติต่อติต่อติกับ ต่อติ
เอาเหรอ
เออ
ปกติ
เออเป็นรู้สึกสนุกเหมือนกันใช่ เพราะว่าเป็นพี่ชายเราเองเนาะก็ก็เหมือนอบอุ่นอะกลับมาได้อยู่ด้วยกันอีกครั้ง มันไม่ใช่การทำงานหรอกมันเหมือนการที่เราได้ได้มาทำกิจกรรมด้วยกันมากกว่า
ใช่ใช่
มันง่ายขึ้นไหมเวลาที่แบบเออเราทำงานกับคนที่แบบคนใกล้ตัวรู้จัก
ผมว่าง่ายนะ มันก็รู้จังหวะว่าแบบ เออ จังหวะนี้น้องจะเล่นแล้ว จังหวะนี้เราจะเล่นน้องก็แบบรอรับส่งซึ่งกันและกัน เล่นขำอะไรครับเนี่ย
น้องก็มีมุกเยอะนะ
เออ
ใช่ ใช่
อย่าเริ่ม
เหมือนลุ้น
อย่าเริ่ม
อย่าเริ่ม
เหมือน
นะอย่า
ไม่
ลุ้น
เริ่มนะ
เอาไม่เอา
ให้คะแนนความเป็นซุปตาของน้องเท่าไหร่
เฮ้ย
โอ้ยก็เต็มร้อยไปเลยเขาเกินร้อย
เอ
เขาเขาเก่งนะ
อ
คือหมายถึงว่าจริง ๆ เหมือนแบบรายการอาจจะยังแบบเป็นรายการแรกเลยว่าแรก ๆ ที่แบบมาเป็น host อะที่มา
รายการแรก
run ด้วยกันอะไรเงี้ยน้องก็แบบทำได้ดีมากๆอะไรเงี้ยเรายังจำนึกภาพตอนเรารายการแรกอยู่เลย
เออ
มันก็คนละทิศคนละทางเหมือนกันเลยแต่ว่าน้องทำออกมาได้ดีมาก
นี่ เพราะว่าในรายการมันก็ต้องต้องมีการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเยอะเหมือนกันเพราะว่ามันไปถ่าย
ใช่ครับคือคือพอเราเป็น host เนี่ยผมว่าเราก็ต้อง lead เราก็ต้องนำเราก็ต้องชวนแขกคุยอะไรอย่างเงี้ยครับ น้องก็ทำออกมาได้ดี ใช่
อย่างเทปล่าสุดคุณก็ถูกยกให้เป็นหัวเรือบ้าน หนูนาไปเรียบร้อยแล้ว
<laughs>
ยังไงคะ
ครับ ก็ด้วยความที่เราสนิทกับพี่นานิมากอะไรอย่างเงี้ยเราก็ เราเหมือนรู้จักกันดีแล้วเราก็รู้จังหวะซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็เราเห็นเราก็เราก็พายไง เพราะเห็นแล้วมันแบบเห็นถึงเคมีอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบแล้วช่วยกันพาย
เครื่องมันเดินใช่ไหม
คุณคุณแซวเขาฉ่ำเหมือนกันนะในรายการคุณก็แซวข้างนอกรายการคุณก็แซว
อะไร <laughs> สนิทกันสนิทกันครับเรารักกัน เรารักกัน
แต่เรายังไม่แต่เรายังไม่โดนล่มเรือใช่ไหมพี่วิน
เฮ้ยเราโดนเราเราโดนแล้วนี่เราโดน
โดนแล้ว
โดนล่มเรือยัง
โดน โดนนานี้ให้ให้บอกให้อยู่ดีๆแล้ว
เอาเหรอ
เออ
ในทวิตเหรอ
เออ
ผมยังไม่เข้าไปอ่านเลยใช่
โอ้โห คือแบบ แซวเสร็จแล้ว
เราเสร็จแล้วก็ไปละ
พอหลังจากนี้มีอีกกิจกรรมร่วมกันอีกเยอะไหมคะ กับในรายการ
ในรายการ
ก็ต้องฝากอีซูซุด้วยนะครับจริงๆรายการ
เอ
อ๋
ก็ค่อนข้างสนุก
อ
อ
พี่ว่าปะล่ะสนุกปะล่ะ
สนุกสนุก
เนาะมันก็มันต้องต่อคือมันแค่หกตอนมันไม่พออยู่แล้ว
ยาวๆเนาะ
แต่เขาก็กลัวไงว่าพี่วินพี่วินจะมีเวลาหรือเปล่าใช่ไหมมิก
ใช่ โอ้ถ้าอีซูซุโอ้มี
มีเสมอ มีเสมอ
ไม่ไม่ไม่ช่วยพี่เลยอ่ะไม่ไม่ช่วยพี่เลย
มีเสมอ
มีแน่นอน
อ่ะ เออแปลว่าพี่วินก็ยังมีเวลาที่แบบไปทำงาน
ใช่ มีเวลาครับมีเวลาก็จริงๆช่วงนี้เป็นช่วงที่รอเปิดกล้องของ Scarlet ด้วยครับก็จะเป็นช่วงเดี๋ยวจะเริ่มเข้าแบบ อะไรอ่ะพี่เตรียมขำก่อนเลย
เมื่อไหร่จะเปิด เอาแล้วเขาก่อน
<laughs> เปิดกี่โมงแล้วใช่ครับก็มีจะเริ่มเรียน acting กันแล้วก็มีเวิร์กช็อป
ก็เห็นว่าก่อนหน้านี้ไปเจอไปเจอซุปตา
ขอถามถึงที่บินไปอิตาลีนิดนึง
อ่าครับ
อาด้าเป็นไงบ้างคะ
เป็นยังไงบ้างเจอพาด้าเคยชินหรือยังคะพี่วิน
ใช่ครับ ก็ ชินแล้วใช่จริงๆก็เป็นเป็นครั้งหนึ่งที่เราตื่นเต้นเหมือนกันเพราะปกติเราใส่เสื้อผ้าแบบ oversize
เออ
อันนี้เป็นครั้งแรกที่เรารู้สึกว่าเราออกจาก comfort zone
เออ
ครับตัดภาพไปข้างหลังก็คือเราก็ยกเหล็กอยู่ในห้อง <laughs> ทั้งวันเลยครับก่อนกว่าจะออกมาจากตรงนั้น
อ๋อทำไมอ่ะกลัวว่าแบบมันไม่
ใช่กลัวไม่ฟิตไงเพราะว่าแบบด้วยเสื้อมันแบบโชว์ body เยอะอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยแบบเตรียมร่างกายให้พร้อม
เออ
คิดหนักแค่ไหน
โอ้ยหนักมากทุกวันตอนเราไปอยู่นั่นก่อนที่จะถึงวันโชว์เราก็เข้าฟิตเนสตลอด
เออซึ่ง
ใช่
feedback กลับมาดีมาก
คนบอกหล่อ
คนแบบ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ เรา <laughs>
อ่ะ กำลังอ่ะ
ทำไมดูอินเป็นพิเศษ อ๋อ ครับ ก็ช่วงก่อนหน้านั้นออกกำลังกายหนักมากออกกำลังกายแบบอยากลองอย่างที่ผมเคยให้สัมภาษณ์ไปว่าแบบ ว่าแบบเริ่มต้องซับเหงื่อแล้วเนาะใช่
เออใช่
ครับก็ออกกำลังกายหนักมากอย่างที่บอกว่าอยากจะลองแบบครั้งนี้ลองแบบให้มันสุดๆดูว่ามันจะได้ขนาดไหน
ซึ่งอย่าง
คือผมก็สามารถซับไปแล้วก็
ได้นะ
เอาที่พี่วินสะดวก ตามอัธยาศัย
ความฮอตไงความฮอต
ครับ
เออ
ความฮอตความฮอตเออ
หน้าผากด้วย ครับ
แต่เป็นภาพที่เรา
ค่อนข้างเสียเวลาคนดูตอนนี้ โอเค
ไม่แต่เป็นภาพที่เคยชินแล้ว
ครับ
เพราะพี่วินเป็นคนไอ้นี่
ครับผม ใช่เหงื่อออกเยอะ
อ่าอย่างพอ
ครับ ก็เรารู้สึกว่าเราอยากจะลองแบบฟิตเต็มที่ให้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เราเลือกชุดนั้นมาก่อนหน้าด้วยแล้วก็รู้เวลาว่าแบบเออมันมีช่วงเวลาที่เราได้เตรียมร่างกายอะไรเงี้ยก่อนหน้านั้นเราก็เลยแบบเต็มที่เลย
ตอนที่เลือกชุดนั้นอะในใจอะตอนที่เลือกว่าแบบ เราคิดว่าเราจะแบบ
ตื่นเต้น เพราะว่าปกติทุกคนก็จะเห็นแบบวินใส่เสื้อ oversize ตลอดอะไรเงี้ยนี่เป็นครั้งแรกที่แบบเราก้าวอย่างที่บอกก้าวออกจาก comfort zone ตัวเองอะไรเงี้ยก็เลยแบบเออลองลองเต็มที่ดูเข้าฟิตเนสทุกวัน
ติดใจไหมคะพี่
อยากแบบ
อะไรอะ
ติดใจไหมคะอยากจะใส่แบบแนวนั้นออกมาอีกไหม
ใส่ชุดสไตล์แบบนี้อีก
ของดีมันต้องนานๆทีเห็นไง
เออ
ใช่
แต่ถ้าแบรนด์ให้ใส่ได้เลย
ได้อยู่แล้วครับถ้าอีซูซุจะมี อี พี ต่อเราก็จะต้องใส่ก็ได้
อ่าถ้าเขาบอกว่าให้ใส่ชุดนั้นเพื่อไป
ไม่ได้ติด
ไป
ใส่ทุก อี พี เลยดีกว่าใช่
ให้ให้มิกใส่ด้วยได้มันมิก หุ่นเราคิดว่าแบบใส่แบบ
แบบพี่เราได้ไหม
ผมว่า oversize ดีกว่าตอนนี้
เอ้ ย
oversize ดีกว่า
อ่ะอีกอย่างหนึ่งคือพอไปแล้ว
ครับ
feedback ดี
ครับ
ติดอันดับด้วยที่ว่าทำรายได้สร้างมูลค่าซึ่งไปกี่ครั้งมันก็ประสบความสำเร็จได้
อ่า ครับ อ๋อครับ ก็ก็ ก็ดิโอ้ก็เหงื่อก็เหงื่อตอนนี้ ก็เหงื่อแล้วอะ
ก็ทิชชู่
มิกมิกตอบแทนเป็นไงสร้างสร้างมูลค่า
เออ
เออ
พี่วิน
รู้สึกเป็นเกียรติมากนะครับที่
อ่ะ
อ่า
อ่ะพี่วินเดี๋ยวค่อยกลับมาหลังน้องมิกเป็นไงคะถ่ายเสร็จยังซีรีส์
ถ่ายเสร็จแล้วครับเพิ่งจบไปใช่
เป็นไงสนุกไหม
สนุกมากสนุกมากในกองนี้เฮฮามากก็ ก็เดี๋ยวดูแล้วกันว่าออกมาเป็นยังไงนะขนาดในกองยังเฮฮาขนาดนี้
เออ
มันถึงกับโล่งอกไหม
ใช่ ผมก็โล่งอกเหมือนกันเพราะมันเป็นเรื่องแรกอะไรเงี้ยตอนแรกเราก็เครียดทำการบ้านหนักมากเพื่อเรื่องนี้เราตั้งใจมากๆอะไรเงี้ยพอถ่ายจบไปเราก็รู้สึกเออโล่งอก
จะฟินไหมคะเรื่องนี้จะฟินไหม
เออ
ต้องรอติดตามครับ
พี่ขอย้อนกลับไปถามตอนที่พี่วินเขาแซวอะว่าวันงาน
ออกมาฟุตบอล
เอองานฟุตบอลเขาบอกว่าเขาวิ่งไปหาเราสุดชีวิตแต่ว่ามีคนปาดหน้าเขาได้ยิน
แต่มันแต่มีคนปาดหน้า
อ๋อ
ได้ยินคำสัมภาษณ์พี่เขาไหม
สัมภาษณ์ว่าไงนะ
ฮะ ไม่บอกว่าตอนนั้นน่ะคือเฮียกำลังแบบรีบวิ่งไปดีใจกับมิกไงเพราะว่า
ตอนที่
เออ
มีแบบคนหนึ่งปาดหน้า
อ๋อคนนึงปาดหน้าไป
เออ
คนนั้นก็ไม่ใช่คนอื่นไกลหรอกครับ
โอ้
แล้วเขาเป็นใครครับ
เอ้ย อ่า
เคลียร์กันเองภายในบ้านพี่ไม่เกี่ยว
ครับผมก็สร้างมูลค่าสิ
เออ
คือตอนนั้นก็ ดีใจครับดีใจรู้สึกว่า happy ทุกครั้งที่ได้ไปร่วมงานกับ Prada ครับแล้วเราก็เหมือนได้เจอศิลปินระดับโลกแบบว่าคนใหม่ๆ คนเดิมๆอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกดีใจทุกครั้งที่ได้กลับไปเจอใช่ครับ
อืมซึ่งเราก็ได้เพื่อนใหม่มาตลอดการเดินทาง
ใช่ตลอดเลยครับทุกครั้งเลยครับ ก็ดีใจมากๆทุกครั้งครับ
จะได้เห็นพี่วินกับ แบรนด์อีกเมื่อไหร่คะ จะได้แบบแฟชั่น
เอ่อ น่าจะเป็นช่วงกลางปีผมว่า
ปีนี้ปีนี้แล้วเหรอคะ
ใช่ครับ น่าจะปีนี้
เราจะได้เห็นพี่วินอยู่ไทยอีกเมื่อไหร่
ก็ช่วงนี้ก็อยู่อยู่เยอะครับเดี๋ยวผมบินอีกทีก็ช่วงปลายเดือน
อ่า
ใช่
ก็เร็วๆนี้
อ่าไม่ไม่หลุดไม่หลุดแค่บินแค่บอกว่ามีบินเฉยๆ
อ่า ใช่คือแบบไม่แบบเราแบบอย่าหลุดนะอย่าหลุดนะอ่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอ่ะ
เนี่ยมองแล้วมองแล้วใช่ใช่ จะหลุดจะหลุด ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
insert หน่อยนะคะลูก
ไปด้วยกันมิกเลย
โอ้ย
อาเจนนะเจนนี่